ฟินิช กับทีมอักษาครับ นี่เอาคนที่อักษาเดินไปนู่นแล้ว โอ้ แล้วก็พาตีมาถึง กาแฟบ้านแม่แม่บ้านต้นไม้ครับ นี่
อันนี้เหมือนกันลาเต้
โอเค ดูเข้าไปนั่งเลยครับ
ถ้าเอาอะไรอ่ะบอกไอเอสเปรสโซ่
โอเค วิว ตอนนี้ก็กำลังออกจาก บ้านต้นไม้แม่แม่ครับ เดี๋ยวจะไปต่อ สันตะเกียะ ทางโน้น มุ่งไปเรื่อยๆเลย เดี๋ยวตัวพร้อมครับ ไป แวะเติมน้ำมันครับ น้ำมันหมดบนดอย ถ้าทำเป็นไม่ได้หนาวอ่ะ ครับ พี่หนุ่มมาแล้ว ว้าวมาแล้วครับผม โอเคพักรถก่อนพักรถก่อน ครับตอนนี้ครับพี่หนุ่มบอกว่าไอ้คันนี้มันง่ายไปครับจับเทิร์นรถคันนี้ดีกว่าครับ แป๊ะตีแป๊ะตี แป๊ะตีแปลงร่าง
เขาใช้แม่ง skill ดีว่ะ
อ๋อ
ไอ้แม่งเร็วกว่านี้โอ้เนี่ย
โอเคโอเค
โอ้โห
นี่แค่น้ำจิ้มนะต่อไปก็นุ่น9 กิโล มาหมู่บ้านสันตะเกียครับ เนื่องจากเสบียงหมด มาหาของกินมาหาของหวานกินที่หมู่บ้านกัน It's plan is no plan ครับ ไปมั่วๆไปสู้ๆครับ ครับตอนนี้เราก็มาถึง ม่อนวิวสนสันตะเกีย อูตา อ๋อมีห้องน้ำ มีโรงเรียนด้านล่าง ยามเช้า <coughs> ยามเช้า ทะเลหมอกสันตะเกีย
รอกุ๊กไก่มา กุ๊กไก่อยู่ไหน กุ๊กไก่อยู่ไหน มาเดินทางนี้มาทางนี้ทางนี้
เป็นทะเลหมอกดอยแม่ตะมาน อ้าว ชื่นใจ
คืนนี้คืนที่2ครับ ขี่มอไซค์ขึ้นมานอนที่อุทยานแห่งชาติป่าเกี๊ยะครับ
ถ้ารถคุณเบี่ยงไปแล้วถ้าเกิด
นี่ครับมากัน7 คนครับ
มันไม่เร็วมากไป มันก็ไปได้อะเพราะเก่งคงรู้ว่า
รถ 4 คันครับ
โค้งประมาณเนี้ย มันขี่ได้ใช่ป่ะก็มันเก่งขี่ยานอ่ะถ้าโค้งประมาณนี้ขี่ได้คือไปได้ก็คือความเร็วประมาณนี้โอเค
กางเต็นท์นอนกันที่นี่ครับผม
ไม่เร็วกว่านี้อย่างเงี้ย เก่งทักษะดีไงซ้อนนี่ขี่ได้เลย บอกถ้าใครมาซ้อนพี่พี่พาคว่ำอ่ะ
คืนนี้
ขี่ดี
อาหารก็มีกินครับที่นี่มีหมูกระทะ
ก็ลองช่วงตอนที่เห็นตอนที่
มีอาหาร
ไปเออโหเก่งขี่ดี
กินครับผม
แต่ว่าใช้ได้ เพราะว่าทักษะ คนมันมีอยู่แล้วไงคือ
เก็บของครับ ระหว่างรอพี่สม พี่บอยกำลังตามมาสมทบ แม่ วันที่สอง อ๋อคืนแรกวันที่สองใช่ โอ้โห เย้ ว้าว
พี่บอยสวัสดีค่ะ
ไปพร้อมครับพร้อมครับพร้อมครับไปปั๊บเฮ้ย เกียร์แล้วครับผม มาหาน้ำมันเติมครับ บ้านสาวเขาเขาดอย
7อันเหรอพี่ห้าว ของแก่7อันแล้วก็มี
มีแค่นี้ใช่ไหมคะ
ครับ
เป็น92ค่ะ
อันนี้คิดยังครับ
กินแล้วค่ะ
มีน้ำแข็งไหมครับไม่มีใช่ไหมครับ
ไม่มีค่ะ
ใครจะขายน้ำแข็งเนาะ
หนีป่ะธวัชชัย
ไม่เอาครับผมไม่รู้ตอนนี้ยังไม่หิว
นี่เป็นร้านค้าอยู่ใน หมู่บ้านสันปะเกียะ
ไหนละมาละ ห่อสองห่อ
ถัดมาจากที่กลางเต็นท์สัก3 กิโล
สองห่อ
นั่นไหมครับ ว่าหน่อยว่าหน่อยว่าหน่อย นี่ครับตัวอะไรครับ แล้วเติมน้ำมันก่อน เติมน้ำมันก่อนครับ สวัสดีครับ นี่ถึงแล้วครับ 231เย้ ขึ้นดอยลงดอย มองวิวมากเลยนะครับเสียง วิชาแพทย์ ลงลึกลงลึก ทางลงร่องลึกครับ เริ่มแล้ว เส้นทางพันโหด เอนดูโรของพี่สมเขา โห เฮ้ยพี่เดี๋ยวเราไม่เย็นไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ยัดเค
คราวที่แล้วผมลงนะคราวนี้ผมขึ้น
ไหวไหม ขึ้นได้ไหม
โอ้โห แม่งชันชิบหาย รู้สึกไปขรุขระ มันเร่งไม่ขึ้นอ่ะ
ไม่คือ
แรงไม่พอ
กำลังมันไม่พอพี่
กำลังไม่พอมันเร่งไม่ขึ้นอ่ะพอวันนั้นแม่งฟรีอ่ะจะถึงนี่แม่งไม่ถึงอ่ะ
ให้ผมขี่ไหม
เอาขี่ไปกัน มันไม่ได้เข้าลานนี้ด้วยไง
กี่แล้ววะเนี่ย
มันไม่มีแรง
ไม่ อ๋อ
ยกกระดก
เดี๋ยว
เชื่อผมดิ
มา
ขามันไหมที่ขามันไม่มีแรงเราต้องใช้ขาถีบ
ช็อตเด็ดมาก นัตตี้ค่ะ
ได้พี่ออกได้
ถ่ายอยู่ค่ะถ่ายอยู่โอ้มาแล้ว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 
เฮ้ยใจเย็นๆดิ
โอ้พี่เอาไปช่วย
ยางมันทางเรียบด้วยอ่ะ
มาแล้วครับไม่แต่ว่ามันนัตตี้เจ๋งมาก เจ๋งอ่ะ มาเจ๋งอ่ะ โอ้ได้เลยได้เลยสุดยอดสุดยอดโอ้โห เจ๋ง ดอกยางไม่มีด้วยโอ้โหสุดยอดจริงโอ้
ยังไงครับเนี่ย อาการมันเป็นยังไงครับ
เขาชอบโชว์ skill แบบนี้พี่อ่ะ
ทีมชาติครับ ทีมชาติโดนจานสมเล่นแล้วครับ
เฮ้ยนี่มันเข้าเกียร์อยู่หรือเปล่า
ไม่เข้าเกียร์เปล่า
ไปนี่ล็อก
เกียร์ว่าง
ไม่ล็อกเลยเว้ย ที่หน้ามันรถไหลยังไม่ดังตุกๆเลย
มันไหลอ่ะ
ไหนตอนนี้ไม่ไหลแล้ว กลับคันดิ
เกียร์ว่าง
พอปล่อยมันก็ไหลอ่ะ
ไม่ใช่กันเกียร์ไม่เข้าดิเดี๋ยวเปิดสวิตช์ดูดิ เกียร์ว่างว่ะ
เอาเกียร์ว่างอยู่เนี่ย
อ้าว
โอเคคันนี้คันสุดท้ายแล้วทุกคนกำลังลงมาแล้ว <laughs> คนลำเลียงรถหมดแรงแล้ว
หน้าซีดเลยนะ
หมดแล้วเนี่ย
หน้าซีดเลยนะ
เหลืออีกสามที่เราจะเจอแบบนี้สามที่
ฮะ
เราจะเจอแบบนี้สามที่
ฮะ จริงเหรอ
ฟังเสียงรถมาฟังเสียง
โอ้ no
จะไม่ทันมืด
นู่นเอนดูโรมาดูเสียงฟังเสียง
เนี่ยเดี๋ยวมันจะลงทางนี้บอยแล้วข้ามขอนไม้
อะไรคะ ใครจะลงทางไหนคะ
ไม่ขอนไม้นู่นเลยใช่ป่ะ
เนี่ยเดี๋ยว
สามที่
จะลงทางนี้
แต่ว่า
ใคร
ผมเดินมา
เนี่ยเหรอ
ตรงนี้เนี่ย
เขามาทางนี้เหรอ
ลงอยู่นั่น
พี่หนุ่มบอกมาทางไหนเนี่ยเมื่อกี้นี่ผมให้ลงทางนี้ไง
ทางลงอยู่นี่แต่ที่พี่หนุ่มบอกว่าขอนไม้อันนี้มันคู่กัน
โอ้
นี่ไงนี่ไงมีขอนไม้แล้วตรงไหนวะ
ขวาง
นี่
แต่เขาลงทางนู้น
เขาลงทางนี้
โอ้ยไปได้ลงทางนี้ง่ายแล้ว
เนี่ยแต่ไม่รู้ว่ามันทางไงคะ มันชันก็จริงค่ะพี่แห้วแต่ว่า
มันมีร่องอยู่
แต่ว่ามันก็น่าจะ มันไม่ลึกอย่างนั้นเนี่ยค่ะ
ไหนนี่เหรอ
อันนี้ลึกอันนี้ลงได้
แต่ว่าโน่นทางมันอยู่ทางซ้าย
อ๋อทางซ้ายเหรอ
เออ
เดี๋ยวผมเดินกันนะตีมาทางซ้ายทางซ้าย
เจ็บหัว
ทางขวาเราเดินทางขวากันนี่
นี่ดูเข้ามา
เป็นไงครับ ไหวไหมเนี่ย6 โมงแล้วเนี่ยยังไม่ถึงไหนเลยเนี่ยไหวไหม
ซีเรียสอะไรกับเวลา
โอ้ย
ไป
เดี๋ยวคืนนี้มีสเต็กกินใช่ไหมครับ
รถยนต์
พี่นุ่มขับไปทางนู้น
รถยนต์มา
เออ เอาไปต่อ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 วู้ฮู้ไปไป อ๋อเส้นทาง น้ำตกครับ ยังไหวกันอยู่ ไปเลยไปเลยไปเลย อ้าวไอ้เก็บมาครับอ้าวไอ้อายวิ่งตามครับ อ้าวพี่หนุ่มพี่หนุ่ม หลงเข้ามาในบ้านบกควายครับ พี่น้องพี่บอยพี่หนุ่มนำหน้าไปหลงทางครับไปเพิ่มนางมาผิดทาง ผมตามเข้าไปผมไม่กล้าเข้าไปครับ จอดรอตรงนี้ โอ้โห วิวอลังการล้านแปด บ้านบกควาย ดู2 ทุ่มกว่าครับ ออกมาจากป่า มาถึงปลายจนได้ โอ้โห โอ้ สุดยอด ไงบ้างป่าโคตรมัน
โคตรมัน
สุดยอด เออ
เนี่ยพอขึ้นในนั้นอ่ะเพิ่มดังอ่ะผมขี่ไม่ไหวแล้วไม่หนาวมากอ่ะ
ขากูเปลี่ยนน้ำชายหมด
หนาวหนาวจากที่
โอ้สุดยอดนะโอ้
เออ คุณใจสองอีก